แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 9 พฤษภาคม 2566 เราจะมาเปิดวาระประชุมครม.ในวันนี้นะคะ เรื่องเด่นๆก็จะเป็นถกแผนรับมือหน้าฝน เอกสารการประชุมอาเซียนนะคะ เปิดวาระประชุมครม.ในวันนี้ 9 พฤษภาคมที่ประชุมเตรียมพิจารณาวาระต่างๆ ทั้งมาตรการรับมือฤดูฝน ร่างเอกสารที่จะมีการรับรองในการประชุมสุดยอดอาเซียนและอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ การประชุมครม.หรือคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานการประชุมครม.เตรียมพิจารณาวาระต่างๆของหน่วยงานภาครัฐที่เสนอเข้ามานะคะ ซึ่งในวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจ ไปดูวาระเพื่อพิจารณานะคะ กระทรวงการต่างประเทศเสนอการขอความเห็นชอบต่อร่างเอกสาร ที่จะมีการรับรองในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 42 สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.เสนอแนวทางวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปราชการอิเล็กทรอนิกส์ปีพุทธศักราช 2565 นะคะ ไปต่อที่วาระเพื่อทราบนะคะ กระทรวงการคลังรายงานผลการประเมินผลโครงการหรือแผนงานภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติมปี 2564 รอบ 6 เดือนครั้งที่ 1 นะคะ กระทรวงการคลังรายงานผลการประเมินโครงการในภาพรวมรอบ 6 เดือนครั้งที่ 3 และรายงานการประเมินผลลัพธ์ต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจ กระทรวงการคลังรายงานการกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปีพุทธศักราช 2563 กระทรวงการคลังรายงานประจำครึ่งปีระหว่างกรกฎาคมถึงธันวาคม 65 ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเสนออนุมัติองค์ประกอบคณะกรรมการฝ่ายไทย ในคณะกรรมการบริหารมูลนิธิศึกษาไทยอเมริกัน หรือฟูลไบรท์ประจำปี 2566 ถึง 2567 ศูนย์บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ หรือสอบต.รายงานสรุปผลการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือกพต.ครั้งที่ 1/2566 สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือกพ.เสนอร่างกฎกพ.ว่าด้วยการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิและการเลือกข้าราชการพลเรือนเพื่อเป็นอนุกรรมการในอกพ.สามัญ สำนักงานกพร.รายงานผลการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการประจำปีงบประมาณ 2565 และรายงานผลการประเมินตนเองของคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการประจำปีงบประมาณ 2565 นะคะ คณะกรรมการปปช.ข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ปี 2561 มาตรา 127 และมาตรา 128 กรณีภายหลังการพ้นจากตำแหน่งของคณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่ง และคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.นะคะ เสนอมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2566 เปิดวาระประชุมครม.ในวันนี้ 9 พฤษภาคม 2566 นะคะ